เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเนครอส
明日も来なよ。
คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชา และก็รีวิวตัวละครใหม่ของเกมมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนผมจะเข้ามาใน ไอ ดี หลักของผมใช่ไหมเนี่ย
いいぜ。
เดี๋ยวดูก่อน
もっと。
น่าจะเป็น ไอ ดี หลักผมนะ อ่า อันนี้เป็น ไอ ดี หลักของผมนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน
いいぜ。
ไอ ดี นิดนึงนะ เพราะว่าคลิปนี้
その話受けてやる。
ผมอยากแจก ไอ ดี ให้กับคุณผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับผม เอาล่ะ ตอนนี้เราวาร์ปมาที่ ไอ ดี อีก ไอ ดี ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
今日は
อันนี้จะเป็น ไอ ดีเกโทนะ
私たちは
จริงๆผมอยากแจกนะ
最強なんだ。
มันไม่ถึง สามพัน วิว อย่างที่ผมตั้งเป้าเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขอสัก อ่า ห้าสิบ ไลค์ได้ไหม อย่างน้อยขอไลค์นะครับ วิวไม่ถึงไม่เป็นไร ขอ ห้าสิบ ไลค์ คนดู ห้าสิบ คน คนละหนึ่งไลค์เนี่ย ก็เอา ไอ ดี นี้ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมในกลุ่มเนาะ เอาจริงๆไม่ใช่อะไร ผมเล่นไม่ทันครับ มีหลาย ไอ ดี ไอ ดี เยอะเกินไป นั่งฟาร์มไม่ทันครับ <laughs> ไอ ดี นี้ก็จะมีตัวละครประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีเกะโทซุงุรุเนาะ แล้วก็จะมีเจ้าโนบาระนะครับผม แล้วก็จะมียูจิ มีสามตัวที่เป็น SSR นะครับผม เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมเล่น เอ่อ รู้สึกว่าน่าจะประมาณเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย มาลงแค่กิจกรรมไอ้พวกเนี้ย
私たちは
เนี่ยสามอีเวนต์เนี่ยเห็นไหม
最強なんだ。
เออ ผมเล่นแค่นี้แหละ ในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ story หลักนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ อ่า ไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่ามีในส่วนของไคจูอยู่ที่
私たちは
หนึ่งหมื่นสี่พัน
最強なんだ。
นะครับผมขอแจกหน่อยนะ คนละหนึ่งไลค์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิว อ่า มิวะใช่ปะเออ SSR ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของเกมเกมนี้น่าจะเป็นมิวะนะครับ ถ้าจำชื่อผิดขออภัยด้วยนะ ซึ่งความสามารถของตัวละครตัวนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยทราบนะว่ามีอะไรบ้าง แต่หลักๆแล้วเนี่ย เหมือนจะเป็นสาย buff เพิ่ม damage นั่นเองนะครับผม แต่ว่ายังไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวผมขอแปล skill แล้วก็รีวิวอีกทีนึง ในส่วนของช่วงนี้เนี่ยเรามาดูการเปิดกาชากันหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันทีละสิบเลยนะครับผม สามพัน ไคจูป้าย ดองมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ตาเอ๋ตัวเองมีมาไม่เอ่ย มิวะนะฮะ เป็นตัวกากแห่งปีสองป่ะ <laughs> โอเค ประกายแฟตทมินไม่ติดครับ กด skip ได้เลย ได้การ์ดมานะครับผม การ์ดกิกกี้นะ พอได้พอได้ skip ไปฮะ โอเค เรามาลุยกันต่ออีก สามพัน ไคจูนะครับ หรือว่าอีก สิบ ครั้งนั่นเองนะครับผมไปลุยกัน let's go มิวะนี่เป็นสีน้ำเงินนะครับผม สีน้ำเงินสีฟ้านะก็น่าจะเอาไว้เล่นคู่กับโกโจได้แหละ เปี้ยงเข้ามา อือหือ ประกายแฟตไม่ติด skip ดีไหม อ่า เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อมิวะออกนะ มิวะผมไม่รู้ว่าเป็นตัว damage ได้หรือเปล่าอ่ะ แต่สำหรับผมผมมองว่าไม่น่า work เท่าไหร่นะ <laughs> อาจจะเป็นตัวละครคั่นเวลากิจกรรมนะครับ รอสุคุนะเข้ามาเนาะ เป็นไงเสียง buff ผมมาละ เออ ไก่ขัน ไก่ขันนะ ไก่ขันแบบนี้เนี่ยรอบหน้าเปิดได้แน่นอนครับสำหรับตัวละคร SSR มิวะนะโอ้ถ้าเรียกชื่อผิดนี่จบเลยนะเนี่ย
かけられるわ。
ผมเรียกมิวะมิวะอย่างเดียวเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อน คือเพิ่งตื่นนอนเปิดคอมมาแล้วก็อัปเดตเกมแล้วก็ cast เกมเลยนะครับผม โอเคมาลุยกันแบบ real ๆนี่แหละ คนดูชอบ <laughs> คนดูบอกถามกูหรือยังพี่ว่าผมชอบหรือเปล่าอ่ามาลุยกันต่อฮะประกายแฟดมาแล้วเมื่อกี้ไก่ขันนะติดแน่นอนอืมเป็นไงโอ้โหไม่มาว่ะ skip ดีกว่าเฮ้ย
少しでも
เฮ้ย
一級術師に近づきたいんです。
ไม่ต้อง skip มันมา <laughs> ผมบอกแล้ว buff ไก่ขันของผม <laughs> โอเค ไหนขอดูหน่อยเก่งขนาดไหนเนี่ย อ่ามี passive อยู่หนึ่ง passive นะครับเดี๋ยวผมขอลอง skill ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเอาจริงๆตอนเนี้ยผมยังไม่รู้ว่าน้องมีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมคือเรียวๆเลยยังไม่ได้หาข้อมูลรู้แค่ว่ามีตัวละครใหม่เข้ามานะครับเข้ามาได้สักพักแล้วด้วยแหละ <laughs> ผมขออภัยด้วยนะที่ทำคลิปช้ายังไงขออภัยจริงๆนะครับมานี่มิวะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดเลเวลกันหน่อยนะครับเดี๋ยวอัปเกรดเกรดกันก่อนนะเลื่อนขึ้นไปด้านบนครับเหมือนฝนจะตกอีกแล้วปะ เออนี่เพิ่งสิบเอ็ดโมงเองนะเนี่ย โอ้ฝนจะตกทุกวันแบบนี้ไม่ได้นะครับ
もう少しお金を稼げそうです。
เสียงมันเข้าไมโครโฟนนะเออ คือเสียงที่ควรเข้าไมโครโฟนก็ควรจะมีแต่เสียงหล่อๆของผมแค่คนเดียวใช่ปะอุ้ยว่าไปนั่น
コツコツ頑張りましょう。
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมิวะก่อนลืมลืมลืมอัปเกรดแล้วก็ลืมเอาลงมาเปลี่ยนนะครับเรามาดูการรีวิว skill กันก่อนเลยนะครับส่วนช่วงแปล skill นะครับเอาไว้เป็นช่วงหน้าละกันนะอ่าตอนเนี้ยมิวะเสียเปรียบอ่าเจ้ากิกี้พวกนี้โอ้โหไม่น่า
ちょっと強そう。頑張ります。
work ว่ะผมลงดันโหดเกินครับอันเนี้ยคืออะไรเหมือนจะโจมตีและเพิ่ม cri นะครับผมขอลองหน่อย
行きます。
นี่แน่ตีไปโอเค <laughs> ไม่น่ารอดเฮ้ยมีฮิวเลือดด้วยเหรอ ตีแล้วฮิวเลือดเหรอ อ๋อไม่ใช่ตีแล้วฮิวเลือดสิโดนตีแล้วฮิวเลือดนะเมื่อกี้เนี่ย
調子が出ないです。
ใช่ปะเออใช่แหละแต่ว่าตอนนี้โดนเล็งนะครับโดนเล็งต้องโจมตีโอเคโจมตีไปก่อนแล้วกันนะมันเป็นเพราะการ์ดปะวะผมไม่แน่ใจอ่ะอ่ะเพิ่มการ์ดเลยแล้วกัน
寝ててください。
นี่นะ เออตีเข้าไปอุ้ยมีเพิ่มเอ่อปอกดาบด้วยตัวนี้น่าสนใจอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ผมต้องเปลี่ยนด่านหน่อยครับด่านนี้มันโหดเกินไปสำหรับน้องมิวะของผมนะ
よ、よろしくお願いします。
โยเลยโกลสเตจุโตเมติมัส <laughs> น้องพูดอย่างเงี้ย <laughs> อยากพูดภาษาญี่ปุ่นตามน้องนะแต่เราไม่รู้ศัพท์ไง
お給料のために
ไอเราก็ได้แต่งูงูปลาปลาไปฮะอ่ะมาดูกิกกี้ตัวนี้อันนี้น่าจะได้อยู่นะครับโจมตีไป
ここで倒れてください。頑張ります。
นี่นะฟันหนึ่งทีครับโอเค
寝ててください。
แล้วก็โดนลดมานามาครับโอ้โหโดนลดมานามันโดนลดแล้วมันไม่สามารถใช้
調子が出ないです。
skill อื่นได้อ่ะ skill นี้ซ้ำไปอีกทีหนึ่ง
行きます。
โอเค ได้ปอกดาบมานะครับ
まだいけます。
buff ปอกดาบไม่รู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวผมไปแปลช่วงหน้าแล้วกันนะครับขอรีวิวก่อนแล้วกันนะ
頑張ります。
อ่าโอเคกด skill สองตรงนี้ buff ให้กับตัวเอง
勝ちは譲れません。
เออ buff เหมือนจะเพิ่มหลบหลีกด้วยนะ อ่าแต่ว่าไอ้กิกกี้พวกนี้มันมันลด stamina ลด mana ลดอ่าเขาเรียกอะไรลด soul ของเราอย่างเดียวเลย
調子が出ないです。
อ่ะตีไป
寝ててください。
นี่แน่ พอได้อยู่นะ โอเค
調子が出ないです。
อันเนี้ย อันนี้เป็น buff อะไรไม่รู้อ่ะลองใช้ก่อน
この人たちに。
โอเคมีชักปอกดาบ <laughs> ultimate มาแล้วผมอยากดู ultimate โอเครอบนี้โดนตีแต่ว่าเลือดไม่เพิ่มนะ แปลกๆแฮะ
いつでも行けます。
ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับมันต้องมีสถานะอะไรสักอย่างตัวนี้น่าจะงงน่าดูครับ โอเคไหนดู skill ซี ultimate ตัวอื่นไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะทำไมเล็งตัวอื่นไม่ได้อ่ะ ไม่รู้สิอาจจะเป็นเพราะโดนยุยุอยู่นะครับโอเค ultimate ไปเลยแล้วกัน
全力で
ขอดูหน่อย สวยปะ กระโดดฟัน
終わりです。
Dimension Slash โอเคน่าจะพอได้อยู่แหละ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เพิ่ม buff ใหม่ก่อนนะฮะอุ้ยเพิ่มไม่ได้ไม่มี mana ตีสดไปนี่แน่
調子が出ないです。行きます。
โอเคครับเหมือนจะพอได้นะโอ้โหจะฆ่ากันตายไปนะถามจริงมันเอาลงมาแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย
調子が出ないです。行きます。
เองนี่ spawn บ่อยเหลือเกินนะ มา ถึงเองจะ spawn พี่ก็จะสแปม <laughs> ลุยครับลุยจริงๆผมต้องแปล skill ก่อนนะแล้วค่อยมารีวิวตัวละครผมขออภัยด้วยผมอ่าเรียงลำดับคลิปผิดไปหน่อยนะครับ
調子が出ないです。寝ててください。
เพราะผมจะได้อธิบายให้มันถูกต้องไง
調子が出ないです。
เออเมื่อกี้นี้มีฮิวเลือดแล้วนะครับเหมือนเปอร์เซ็นต์เลือดต่ำกว่าที่กำหนดอ่ะมันจะฮิวเลือดให้นะครับผมอุ้ยนี่สู้ไม่ไหวนะเนี่ย
寝ててください。いつでも行けます。
มีว่าตีเดี่ยวอ่ะถ้ามีว่าตีเดี่ยวมันจะสู้ไอ้พวกกิกกี้พวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ
全力で
หลักๆเลยคือกิกกี้พวกนี้มันจะต้องคิวให้ได้พร้อมๆกันนะครับคล้ายๆกับการตัดหัวสัตว์ประหลาดไฮด้านะครับผมคล้ายๆกันเลยครับคุณผู้ชม
終わりです。調子が出ないです。
เนี่ยสังเกตดูมันไม่ตุยนะเนี่ย
寝ててください。
เนี่ยมันจะ spawn เพิ่มไหมอุ้ยได้อยู่โอเคเอาให้มันตุยก่อนนะนี่แหละฟันเข้าไปไอ้ยไม่ตุย
調子が出ないです。行きます。
<laughs> มันเอาลงมาสามตัวเลยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูช่วงแปล
調子が出ないです。
skill กันเลยแล้วกันนะครับไม่งั้นเนี่ยน่าจะยาวสำหรับคลิปนี้นะเรามาดูในส่วนของการแปล skill กันบ้างนะครับสำหรับมิวะผมจะแปลที่ skill ติดตัวก่อนนะไม่งั้นเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะงงนะครับขนาดผมแปลแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะครับเรามาเริ่มที่ skill ติดตัวกันนะเมื่อโจมตีติด critical จะได้รับ buff ฝักดาบสอง stack สูงสุดก็คือ สิบห้า stack นั่นเองนะครับสำหรับการสะสม buff นี้เนาะอันนี้ต้องทดไว้ในใจเลยนะครับเพราะว่า buff ฝักดาบของมิวะเนี่ยสำคัญต่อตัวละครนี้มากๆและก็ต่อมาครับเมื่อเริ่มรอบหากมิวะอยู่ในสถานะตอบโต้จะได้รับ buff ฝักดาบหนึ่ง stack นั่นเองนะครับซึ่ง buff ตอบโต้เนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อเรากด skill ที่สองนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ทดไว้ในใจก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายขยายความเพิ่มเติมให้หลังจากที่อธิบาย skill ถัดไปนั่นเองนะครับและก็ต่อมาครับในแต่ละรอบหากมิวะมี buff ฝักดาบแต่ละ stack จะแสดงผลดังนี้นะครับหนึ่ง stack ถึงสาม stack จะได้รับ buff ลดความเสียหายกายภาพที่โดนโจมตีลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งรอบครับสี่ stack ถึงหก stack เพิ่มความเสียหาย critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งรอบครับและก็เจ็ด stack ขึ้นไปเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งรอบนั่นเองนะครับผมต่อมาครับเรามาดูที่ skill ที่หนึ่งโจมตีศัตรูตัวเดียวด้วย damage กายภาพใช้ soul ทั้งหมดศูนย์ soul ครับในกรณีที่มีจำนวน buff ฝักดาบตั้งแต่หนึ่ง stack ขึ้นไปจะเพิ่มความเสียหายของ skill นี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและยิ่ง buff ฝักดาบเยอะความเสียหายของ skill นี้ก็จะเพิ่มขึ้นสูงสุดก็คือ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เท่าที่ผมดูสเกลแล้วนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ ห้า มันก็จะตกอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ใช่หรือเปล่า พอมิวะสะสม stack ฝักดาบสูงสุดได้แค่ สิบห้า stack นะครับ ในส่วนตรงเนี้ยผมว่า จี เอ็ม งานรีบไปหน่อยนะครับ เพราะจริงๆผมคิดว่าความเสียหายของ skill เนี่ยควรจะเพิ่มสูงสุดได้แค่ เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่เขียนไว้ที่ หนึ่งร้อย ผมไม่แน่ใจนะว่าสามารถสะสม stack เพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆหรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่า stack นั้นจะหายไปแล้วก็เพิ่มได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับผมจะต้องมาลอง test กันดูนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นรายละเอียดยิบย่อยมากๆเลยนะครับ ซึ่งสเกลจะต่างกันอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็คงไม่สะสม stack ถึง สิบห้า stack นะครับ เพราะว่าน่าจะใช้กันหมดก่อนนั่นเอง และในกรณีที่มี buff ฝักดาบตั้งแต่ ห้า stack ขึ้นไปครับ หลังใช้ skill นี้เสร็จก็จะได้รับ buff เพิ่มอัตรา critical สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม รอบนะครับ และก็ลบ buff ฝักดาบออก หนึ่ง stack นั่นเอง เห็นไหมยังไม่ถึง สิบห้า เลยโดนลบซะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเลยมองว่าการสะสม buff ฝักดาบตรงนี้ให้ถึงจำนวน สิบห้า ฝักเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของสเกลเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆ อันนี้เป็นสเกลเริ่มต้นนะครับ ให้คุณผู้ชมดูในส่วนของจอของคุณผู้ชมตามผมได้เลยนะว่าของคุณผู้ชมเนี่ยอัปเกรดไปเท่าไหร่แล้วเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ดูตามกันได้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอัปเกรดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะเอาเปอร์เซ็นต์ที่ผมกล่าวเนี่ยเป็นการอ้างอิงไปก่อนละกันนะครับผม และก็ต่อมาครับ skill ที่สอง skill นี้เป็น skill buff ครับ แล้วก็เป็นการเพิ่ม buff ตอบโต้ ใช้ soul ทั้งหมด ยี่สิบ soul นั่นเองนะครับผม เมื่อกดใช้งาน skill นี้ก็จะเข้าสู่สถานะตอบโต้ สอง รอบนั่นเองนะครับ ซึ่งจะตอบโต้ทั้งหมด สาม ครั้งใน สอง รอบนี้นั่นเองเนาะ และก็จะเพิ่ม buff หลบหลีกให้กับตัวเอง สามสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้รับ buff ฝักดาบอีกหนึ่ง stack นั่นเองครับผม และมอบสถานะยั่วยุแก่ศัตรูที่กำหนดเป็นเวลาหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ในส่วนของความสามารถของสถานะตอบโต้นั้น หากมี buff ฝักดาบหนึ่ง stack ขึ้นไป และก็ถูกโจมตีด้วย damage กายภาพ ตัวมิวะจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนฝักดาบที่มีอยู่ สูงสุดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีผลหนึ่งครั้ง และหลังจากนั้นก็จะโจมตีสวนกลับไปหาศัตรูที่โจมตีมานั่นเองนะครับ ด้วย damage กายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็เพิ่ม buff damage กายภาพให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม รอบนะครับ และก็เพิ่มเกรด ultimate ให้ตัวเอง หนึ่งร้อยสิบ แต้ม และก็ลด buff ฝักดาบออก หนึ่ง stack นั่นเอง ซึ่งสเกลบางอันผมก็ไม่ได้เอามารวมนะครับ แต่เข้าใจคร่าวๆประมาณนี้เนาะ มันจะมีบางอันนะครับที่อธิบายประมาณว่า damage รวม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage กายภาพเข้าไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตรงนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสับสน ซึ่ง skill ไหนที่สร้างเป็น damage อะไรนะครับ ผมก็จะอธิบายเป็น damage อันนั้นไปเลยเนาะ ยกตัวอย่าง skill ตอบโต้ของมิวะจะเป็น damage กายภาพนั่นเองนะครับผม และก็ skill ที่สามครับ skill นี้ก็เป็น skill buff ยี่สิบ soul นั่นเอง เพิ่ม damage กายภาพให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม รอบ และก็เพิ่ม buff ฝักดาบให้กับตัวเอง สาม stack นั่นเองนะครับผม สุดท้ายนะครับ skill ultimate โจมตีศัตรูตัวเดียวด้วย damage กายภาพ อันนี้จะคล้ายๆกับ skill หนึ่งเลยนะ แต่ว่าสเกลเนี่ยแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ หากมีจำนวน buff ฝักดาบหนึ่ง stack ขึ้นไปจะเพิ่มความเสียหายของ skill นี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิ่ง buff ฝักดาบเยอะความเสียหายของ skill นี้ก็จะเพิ่มขึ้นสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับ skill หนึ่งเลยใช่ไหมและหลังจากนั้นก็เพิ่ม damage กายภาพให้กับตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม รอบครับ และถ้าหากมีจำนวน buff ฝักดาบตั้งแต่ เจ็ด stack ขึ้นไปจะได้รับ buff ลดความเสียหายกายภาพที่ตัวเองโดนโจมตีลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม รอบครับ และหลังจากนั้นก็จะลบ buff ฝักดาบออก เจ็ด stack นั่นเองนะครับผม ในส่วนตรงนี้ค่อนข้างที่จะลบเยอะมากๆเลยนะครับ หายไปถึง เจ็ด stack เลยเนาะ ซึ่งในส่วนของการแปล skill ก็จะมีประมาณนี้ครับ แปลตรงบ้างผิดบ้างยังไงขออภัยไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมขอรีวิว skill อีกหนึ่งครั้งแบบที่เข้าใจ skill แล้วให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับผม
よろしくお願いします。
ซึ่งในส่วนของการใช้ skill เนี่ยผมมองว่าเราจะเน้นไปที่การกด
行きます。
skill สองเป็นหลักเลยนะครับ
覚悟してください。
ในส่วนของ skill อื่นๆยกตัวอย่าง skill ที่สามเนี่ย skill ที่สามจะเพิ่ม damage กายภาพให้เราแล้วก็เพิ่ม buff ฝักดาบให้สาม stack นะครับ ผมมองว่าค่อนข้างดีแต่มันใช้ mana ค่อนข้างเปลือง เพราะฉะนั้นเราใช้ skill สองเป็นหลักน่าจะโอเคแล้วนะครับ เออแล้วรอบที่แล้วอ่ะที่ผมโดนตีแล้วฮิวเลือดเนี่ยมันเป็นผลจาก memory นะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องตกใจไปนะอ่ะโอเคผมกด
勝ちは譲れません。
skill สองเรียบร้อยแล้วนะครับ buff มาอ่านี่ฮะเป็นไงเราตอบโต้ฮะแล้วก็ได้รับโอกาสหลบหลีกด้วยนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมทำอะไรไม่ได้นะผมโดน
調子が出ないです。
stun ไว้ฮะ <laughs> แต่ว่าก็ยังโจมตีสวนกลับได้อยู่นะครับเพราะว่า buff ตอบโต้ของเรามีผลสองรอบนั่นเองนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอ่าผมไม่มี mana แล้วผมต้องกด skill ที่หนึ่งนะครับขอตีไอ้เจ้าคิกี้กบแล้วกันนะครับตีไป
行きます。
นี่แน่อิกิมาสึแต่ว่า buff ไม่มีเลยอะ buff หมดเกลี้ยงเลยตัวนี้อาศัย mana เป็นหลักเลยนะครับถ้าหากไม่มี mana ค่อนข้างที่จะลำบากมากๆครับคุณผู้ชมครับ
頑張ります。
skill สองตอบโต้ไป
勝ちは譲れません。
คือถ้าเราตอบโต้สำเร็จเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ศัตรูตีเราไม่โดนด้วยไม่ใช่โอกาสสิคือตีไม่โดนเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าเราตอบโต้สำเร็จนะอ่าผมจะกด
いつでも行けます。
skill ultimate ใส่ไอ้กีกี้แมงมุมนี่แล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมมี buff ฝักดาบอยู่หนึ่ง stack เองนะอ่ากด memory ด้วยแล้วกันรีวิว skill กันอีกหนึ่งรอบครับคุณผู้ชมครับ
全力で
Ultimate Dimension Slash
終わりです。
ตุยฮะเรียบร้อยพอได้อยู่ครับแล้วก็ได้ buff ฝักดาบมาด้วยขอบคุณครับ
見切った。
นี่แน่ตอบโต้ไปเป็นไงล่ะแล้วก็ผมจะกด skill สองเหมือนเดิมฮะอุ้ย
私、
mana ไม่พอ
行きます。
<laughs> mana ไม่มีเลยโอเคจะตุยแล้วเนี่ยไม่เออเรียบร้อย <laughs> สำหรับการรีวิวมิวะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมองว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายๆแล้วก็เป็นตัวคั่นเวลาครับเป็นตัว
私には。
この時間から呪物を探し。
damage หลักไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาไว้เปิดกาชาเล่นแล้วก็เอามาดองไว้ใน
れないうちに鍛え。
ไอ ดี นะครับผมอยู่ไหนเอ่ยมิวะของผมเนี่ยนี่ฮะเอ ออ่ะคุณผู้ชมสำหรับช่วงท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะคนไหนอยากเข้าร่วมกิจกรรมแจก ไอ ดี นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยซึ่งเมื่อถึงห้าสิบไลค์นะครับผมก็จะเอา ไอ ดี นี้ไปจัดกิจกรรมแจกในกลุ่มนะครับคนไหนยังไม่เข้ากลุ่มสามารถคลิกที่ลิงก์คำอธิบายในคลิปนี้เพื่อเข้ากลุ่มเกม Jujutsu Kaisen ที่ผมดูแลไว้ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้
は
ไอ ดี นี้ก็เล่นต่อได้ยาวๆนะครับกิจกรรมกิจกรรมผมก็ไม่ค่อยเล่นเพราะว่าผมจะไม่เข้าแล้วนะครับเล่นไม่ไหวจริงๆผมจะไปเล่น
最強なんだ。
ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี โกโจของผมอ่ะเออที่ผมทำไว้คลิปที่แล้วโกโจก็ยังไม่ได้แจกนะเดี๋ยวเอาไว้แจกคลิปหน้านะครับคลิปนี้เหลือไคจูอยู่ ห้าพันหกร้อย นะแล้วก็มีในส่วนของ quest อะไรต่างๆที่ผมยังไม่รับค่อนข้างเยอะเลยนะครับคนไหนได้ไปก็ยินดีด้วยนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะถึงห้าสิบไลค์หรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นว่าถึงไม่ถึงผมก็จะแจกแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเล่นไม่ไหวจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผมเดี๋ยวหาน้องมิวะก่อน
準備が大事。
ต้องจบภาพมิวะนะฮะนี่แน่สวยๆงามๆไปอุ้ยเท่อะน่าเอาไปเป็นภาพหน้าปกมากเลยครับคุณผู้ชมครับ